ก็ท้อไหมก็มีบ้างครับ แต่ว่าผมก็เปลี่ยนจากจุดนั้นมาปลูกในเกาะมาสร้างเกาะส่วนตัวเลย ขุดดินขึ้นมาใหม่เลยครับ สร้างโคกหนองนาใหม่เลยครับ ในจุดข้างล่างตรงนี้ครับ เป็นแรงฮึดจุดที่2นะครับ จุดแรกคือผมปลูกไปในป่าข้างบนเลย ปลูกไปกับป่าเลย ตรงนี้มาทำใหม่ มันก็เลยช้าครับ เพราะตอนนั้นต้นไม้ต้นแบบนี้มันสูงนะครับ ต้นผักหวานทั้งหมดนะ
อันนี้ไม่เห็นมีพี่เลี้ยงอะไรมากมายแล้วก็
ครับ
มีวิธีการปลูกยังไงฮะ
มีครับผมมีสูตรการปลูกครับ
ครับ
ก็ผมใช้ตะขบนะครับ ตะขบนี้เขาจะมีอายุอยู่ประมาณสัก เฉลี่ยโดยเฉลี่ยนะครับ 5-6 ปี ครับ 5-6 ปี เนี่ยเพิ่งเนี่ยเป็นร่องรอยการตัดนะครับ ส่วนด้านนี้คือเมื่อ 4-5 วันก่อนเนี่ยพายุมานะครับ พัดแล้วก็ล้มปกติสวนจะสะอาด แล้วผมก็ตัดแต่งกิ่งใช้ตะขบนำครับ ผมใช้ตะขบปลูกไปก่อน ตะขบนี่ห่าง 4 เมตรหมดเลย ตะขบก็จะเป็นพืชพี่เลี้ยงชั้นแรกเหมือนปกติเขาเพาะต้นไม้เขาจะต้องเอาสแลนต้องลงทุนซื้อสแลนมา แต่ผมไม่อะผมเอาตะขบ จบที่ตะขบเลย ตะขบเรียกดิน เรียกนกนะครับ เรียกพลังชีวิต ตอนนี้คือกากน้ำตาล น้ำตาลเราไม่ได้ซื้อ ก็อาศัย เมล็ดพันธุ์จากตะขบที่ผมปลูกนี่แหละครับ มันร่วงลงตลอดทุกวันทุกวัน สิ่งที่ผมสังเกตได้ก็คือว่าใบไม้มันร่วงตลอด ต้นตะขบนี่เย็นนะครับ เย็น
เป็นสแลนไปในตัวเลยเนาะ
เนี่ยเรามาเนี่ยครับมาดูมันจะเย็นผมลองนั่งใต้ต้นไม้แล้วต้นตะขบนี่เย็นมากเลยครับอาจารย์
เป็นพรางแสงได้ดีมากด้วยเนาะ
และสิ่งที่สำคัญคือใบตรงนี้ครับอาจารย์ใบเขาร่วงตลอดเลย นี่ใบเขาจะร่วงทุกวันทุกวันเลย คือเราได้ปุ๋ยโดยที่เราไม่ต้องไปค้นหาอะไรมากมาย ผมก็เลยถ้าอยากให้ดินเร็วตอนนี้ก็มีถ้าตามศาสตร์พระราชาก็คือมันจะมี หญ้าแฝกก็หญ้าแฝกก็ช่วยไม่ให้ดินพัง แต่ว่าตัวนี้เหมือนเป็นพืชพี่เลี้ยงที่เติมพลังแผ่นดิน ให้ได้เร็วขึ้น ผมเข้าใจแบบนี้ก็คือว่าเราก็ปลูกตะขบนี่แหละ ตะขบก็จะ ช่วงนี้มันโลกมันเปลี่ยนไปคือมันร้อนก็มันร้อนจริงๆ ตะขบพอปลูกตะขบแล้วเขาจะเย็นเร็วพื้นที่ก็จะคุมแล้วก็ปลูกต้นไม้พืชป่าไปหมดเลย เราอยากได้ปลูกอะไรเราปลูกไปเลยข้างล่างครับ เมื่ออายุต้นตะขบประมาณ6ถึง8ถึง10 ปีอ่ะเขาหมดรุ่นของเขาเองเนี่ยผมทำมาที่เห็นเนี่ยครับต้นไม้มันถูกพายุพังลงมานี่ ก็ประมาณโดยเฉลี่ยนะครับก็คือประมาณ 5-6 ปี 4-5-6 ปีปลูกตะขบไปก่อน1 ปี พอตะขบมันโตได้ร่มเงาแล้วเราก็เอาพืชที่เราอยากปลูกนะลงไป ร่วมด้วยนะครับก็จะเป็น สวนป่าผักหวานไปเลย นะครับแล้ว
เดี๋ยวมี
ไม้แดงนี่ก็ใส่นะครับนี่ไม้แดงก็จำเป็น
ไม้แดงก็มี
ไม้แดง แต่ก็จะมีเรื่องมะขามด้วยมะขามก็ทุก10 เมตร ไม้แดงก็ทุก5 เมตร จะวางสลับกันไป
ก็เป็นแหล่งอาหารสำคัญเลยนะฮะตรงนี้ โดยจะมีผักหวานป่า พี่เลี้ยงหลักๆก็จะมีตะขบนะครับนำร่องก่อน โอ้มีต้นปะโลซันโตด้วยนี่ เนี่ยปลาโลตันโต๊ด
ยางนาพวกนี้ก็จะทั้งเกิดเองทั้งเพาะ
เนาะ
ทั้งเกิดเองเนี่ยครับมีต้นยางนา
โอ้ ต้นยางนาต้นแม่ก็มี
ต้นเก่า
ครับ
แก่
อันนี้ตรงนี้มันเป็นที่ลุ่มเหรอฮะ
คลาสสิกเลยครับแปลงนี้
ครับ
ตรงนี้นี่